สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียวให้จะไถอีปลูกหญ้าอี หญ้าไนส์ค่ะ ไถแปลงตัวนี้สละเลยค่ะบ่เฮ็ดนาค่ะปีนี้นะ แม่เพรียวสิปลูกอีหญ้าไนส์ สิขยายพันธุ์เพิ่นค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมลูกหลานมาไถให้ค่ะท่านผู้ชม แปลงนี้จะใส่ถังแป้งเลยนะคะนี่ เป็นแปลงน้อยๆค่ะไม่ได้แปลงใหญ่นะคะท่านผู้ชม จะขยายให้เต็มเลยเพราะว่ารู้สึกว่าสิมีลูกค้าเพิ่นมาถามหา ถามซื้อยาในล่ะค่ะสิขยายให้มันเยอะๆเลย มีอย่างกับมีเงินมีอย่างกับสิซื้ออีกงัวเพิ่มอีกค่ะ เพราะฝนมันก็เริ่มลงแล้วก็สิพากันปลูก เสียงดังรบกวนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ดินกะคักขนาดค่ะดินกะ ถือพอดีถือฝนมันกะไทยพอดีนุ่มค่ะ ช่วงนึงหันจ้างเพิ่นมาไถแล้วมันแข็งค่ะมันไถบ่ลงเลยค่ะท่านผู้ชม ก็เลยมาไถอีกรอบสองนะคะนี่ นี่นะคะคนไทยค่ะเจ้าของนาคนไทยเองนะคะท่านผู้ชม อันนี้กับลูกศิษย์แม่เพรียวค่ะเนี่ย คนเคยลงไอ้เตาะแตะน้ำเพรียวค่ะสมัยนั้นนะคะนี่โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะนี่อายุสี่ฮอดเศร้าเลยค่ะนี่ลงตั้งแต่สมัยสองปีครึ่งกับแม่เพรียวค่ะ แล้วนี่หันใหญ่กว่าแม่เพรียวอีก ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ